สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยกับฟุตบอลซุปเปอร์เกรียน วันนี้ทีมงานมีเรื่องราวที่น่าสนใจของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์มาฝากกันครับ กลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่ระเบิดฟอร์มสุดยอดให้กับลิเวอร์พูล จนกลายเป็นนักเตะตัวหลักของเจอร์เก้น คล็อปป์ กุนซือชาวเยอรมันไปเป็นที่เรียบร้อย อีกทั้งยังก้าวขึ้นมาติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ ซึ่งตอนนี้ชีวิตของเขากำลังพุ่งแรงอย่างฉุดไม่อยู่ แน่นอนครับ นักเตะที่เรากำลังพูดถึงคือเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ ฟูลแบ็กที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่น จนหลายคนลืมไปว่าจริงๆแล้วเขาเพิ่งจะอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้น แต่กลับประสบความสำเร็จมากมาย ทั้งคว้าแชมป์ยุโรป รวมถึงติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ ไปลุยศึกฟุตบอลโลก วันนี้ทีมงานจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับเขากันครับ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ที่ย่านเวสต์ดาร์บี้ของเมืองลิเวอร์พูล เทรนต์ถือเป็นลูกชายคนกลาง โดยมีพี่ชายอย่างไทเลอร์ และน้องชายอย่างมาเชล เป็นครอบครัวที่แสนอบอุ่น ซึ่งมีไมเคิลและไดแอนเป็นคุณพ่อและคุณแม่ เจ้าหนูเทรนต์ใฝ่ฝันที่จะเป็นนักฟุตบอลมาตั้งแต่เด็ก และจุดเริ่มต้นในเส้นทางลูกหนังของเขาคือ การได้เข้าแคมป์ฝึกซ้อมในช่วงซัมเมอร์ กับทีมลิเวอร์พูลในตอนอายุ หก ขวบ เทรนต์เริ่มฉายแววเด่นออกมา จนทำให้เหล่าสตาฟโค้ชประทับใจ และได้ติดต่อให้เจ้าหนูเทรนต์เข้ามาเป็นเด็กฝึกของทีมหงส์แดง ครอบครัวจึงตัดสินใจให้เขาย้ายไปเรียนที่เรนฮิลไฮ โรงเรียนซึ่งเป็นพันธมิตรของทีมลิเวอร์พูล เพื่อให้ลูกชายได้เดินตามความฝัน ขณะที่บ้านพักของเขายังอยู่ใกล้กับสนามซ้อมเมลวูด ทำให้เจ้าหนูเทรนต์ได้มีโอกาสซึมซับบรรยากาศ และได้เห็นฟอร์มของไอดอลของเขาอย่างสตีเฟนเจอราร์ดมาตั้งแต่เด็ก เทรนต์เติบโตอย่างก้าวกระโดดในอะคาเดมี่ของลิเวอร์พูล เขาเป็นกัปตันทีมในรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปี และอายุไม่เกิน สิบแปด ปีของทัพหงส์แดง และมีโอกาสติดทีมชาติอังกฤษในรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปีอีกด้วย โดยพัฒนาการที่ยอดเยี่ยมก็ทำให้เขาได้รับสัญญาอาชีพในเวลาต่อมา และได้ก้าวขึ้นมาอยู่กับทีมชุดใหญ่ ภายใต้การทำทีมของโค้ชมือฉมังอย่างเจอร์เก้น คล็อปป์ เทรนต์ไปเดินสนามอย่างเป็นทางการนัดแรกให้กับลิเวอร์พูลในฐานะตัวสำรอง ในเกมลีกคัพที่ช่วยให้ลิเวอร์พูลเอาชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ไปได้ สองประตูต่อหนึ่ง เมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันสิบหก ต่อโดยการประเดิมในลีกสูงสุด ในเกมที่เปิดบ้านเอาชนะเพื่อนบ้านอย่างเอฟเวอร์ตันไป สามประตูต่อหนึ่ง ก่อนที่จะทำประตูแรกได้ในสีเสื้อของหงส์แดง โดยลูกฟรีคิกในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล สองพันสิบเจ็ดถึงสองพันสิบแปด ที่เอาชนะฮอฟเฟนไฮม์ไปได้ สองประตูต่อหนึ่ง ทำให้เขากลายเป็นผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดคนที่สาม ที่ทำประตูได้ในการลงเล่นเกมยุโรปนัดแรก ต่อจากไมเคิลโอเว่นและเดวิดแฟร์คลาย ขณะที่ประตูแรกที่เขาทำได้ในลีกสูงสุด คือในเกมที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะสวอนซีไปได้ ห้า ประตูต่อศูนย์ ทำให้เขาจบฤดูกาลดังกล่าว โดยการคว้ารางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีเป็นปีที่สอง ในการประกาศรางวัล Player Award ฤดูกาล สองพันสิบแปดถึงสองพันสิบเก้า คือฤดูกาลที่มหัศจรรย์ของเขาอย่างแท้จริง เขาทำสถิติเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดในพรีเมียร์ลีก ที่ทำแอสซิสต์ได้ สาม ลูกในเกมเดียว โดยวัยเพียง ยี่สิบ ปีกับ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม วัน ในเกมที่หงส์แดง เปิดแอนฟิลด์ต้อนวัตฟอร์ดไปถึง ห้า ประตูต่อศูนย์ เทรนต์กลายเป็นตัวหลักของทัพหงส์แดงในตำแหน่งแบ็คขวา เขายังโชว์ฟอร์มโดดเด่นได้อย่างต่อเนื่อง จนช่วยให้ลิเวอร์พูลเข้าชิงในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับท็อตแนมฮอสเปอร์ ก่อนจะพาทีมผงาดคว้าแชมป์ยุโรปเป็นสมัยที่หกได้อย่างยิ่งใหญ่ ยังไม่เพียงเท่านั้น เจ้าหนูเทรนต์ยังได้รับการบันทึกเป็นเจ้าของสถิติโลก Guinness World Record ว่าเป็นนักเตะในแนวรับที่ทำแอสซิสต์ได้มากที่สุดในหนึ่งฤดูกาลด้วยจำนวน สิบสอง ลูก ความสำเร็จของเขายังต่อเนื่องมายังซีซั่นล่าสุด โดยการพาทัพหงส์แดงคว้าแชมป์มาครองได้อีกสองรายการ คือแชมป์ยูฟ่าซุปเปอร์คัพ สองพันสิบเก้า โดยการเอาชนะเชลซีในการดวลลูกจุดโทษ ต่อด้วยการคว้าแชมป์ชิงแชมป์สโมสรโลก โดยการเอาชนะฟลาเมงโก แชมป์โคปาลิเบอร์ตาโดเรส ได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ในช่วงต่อเวลาพิเศษ เจ้าตัวยังตอกย้ำการเป็นแข้งคนสำคัญ โดยการลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลครบ หนึ่งร้อย นัด ในเดือนธันวาคมที่ผ่านมา แถมเขายังก้าวขึ้นไปติดทีมชาติชุดใหญ่ของทีมชาติอังกฤษ ลงเล่นในศึกฟุตบอลโลกที่รัสเซีย ซึ่งเขากล่าวว่ามันเป็นเหมือนความฝันที่ยิ่งใหญ่ แต่ความฝันของเขายังไม่หมดเพียงเท่านั้น เพราะเจ้าหนูเทรนต์ที่มีเลือดสเกาเซอร์อยู่เต็มตัว เขาอยากที่จะก้าวขึ้นมาเป็นกัปตันทีม เช่นเดียวกับไอดอลของเขา และเหนือสิ่งอื่นใด เขาต้องการที่จะพาลิเวอร์พูลเป็นแชมป์ลีกให้ได้ แน่นอนว่าความสำเร็จที่ผ่านมา เขาได้รับการฝึกฝนอย่างหนักหน่วง เขายังได้กล่าวขอบคุณครอบครัว ที่คอยสนับสนุนทั้งในเรื่องการค้าแข้งและการศึกษา และถ้าหากเขายังรักษามาตรฐานฟอร์มที่ดีเอาไว้ได้ ความฝันของเขาก็คงจะสำเร็จได้ในไม่ช้า